ประวัติซอจียอน ชื่อเล่นจียอน เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2529 อายุ 30 ปี เกิดที่ประเทศเกาหลีใต้ อาชีพ นักแสดง นักร้อง นางแบบ พิธีกร ถนัดแนวเพลงป๊อป R&B ค่ายเพลง GMM Grammy จียอนเริ่มก้าวเข้าสู่วงการเมื่อพ.ศ. 2552 จนถึงปัจจุบัน เริ่มเป็นนักแสดงของค่าย Exact เมื่อจียอนอายุได้ 11 ปี ครอบครัวของเธอก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด เพราะบิดาเข้ามาทำงานในประเทศไทย เธอจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนร่วมฤดีวิเทศศึกษา กรุงเทพมหานคร และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ วิชาเอก ภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ จียอนเป็นคนชอบร้องเพลง และเป็นพิธีกรของโรงเรียนครั้งที่ยังเรียนอยู่ที่ร่วมฤดีวิเทศศึกษา และเธอก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียน และได้รับรางวัลเรื่อยมา แต่บิดาของเธออยากให้เธอเป็นทูตมากกว่าเป็นนักร้อง จียอนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อเพื่อนชวนไปชมรายการ Five Live ที่ตึกแกรมมี่ และทางแกรมมี่ได้เห็นแววเธอจึงได้เชื้อเชิญเข้ามาทดสอบการเป็นนักแสดง แต่เนื่องจากเวลานั้นยังใช้ภาษาไทยไม่คล่อง งานเริ่มแรกจึงเป็นงานถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณาและแสดงมิวสิกวิดีโอ ภายหลังก๊อฟพิชยะและไม้พิรัตน์นิธิไพศาลกุลซึ่งเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเก่าที่โรงเรียนร่วมฤดีวิเทศศึกษา และก็เป็นศิลปินของแกรมมี่แนะนำให้รู้จักกับผู้อำนวยการผลิต ซึ่งแนะนำให้จียอนร้องเพลงทดสอบ และนิติพงษ์ห่อนาค นักประพันธ์เพลงได้ยินเสียงเข้าก็ชอบใจ จึงนัดให้จียอนมาพบและแสดงความประสงค์ที่จะทำเพลงให้ หลังจากนั้นจียอนก็ได้รับการฝึกขับร้องจากนิติพลห่อนาคมาตลอด และต่อมาถกลเกียรติวีรวรรณผู้บริหารแกรมมี่และผู้ก่อตั้ง Exact บริษัทในเครือแกรมมี่ได้ฟังเพลง ฉันไม่มีที่ไป ที่จียอนได้อัดไว้ก็สนใจ และเมื่อได้พบตัวจียอนก็ประทับใจ จียอนจึงได้ทำงานกับ Exact ผลงานเพลงเมื่อพ.ศ. 2553 สอนภาษารัก อัลบั้ม The Eight พ.ศ. 2554 ฉันไม่มีที่ไป ผลงานทางด้านมิวสิกวิดีโอ พ.ศ. 2552 เพลงดีใจ ศิลปิน Toffee and the Candy Band เวลากับใจคน ศิลปินผลิตโชค เซนซิทีฟ ศิลปิน วาทิยารวยนิรัตน์ ทางด้านละครซิทคอม นัดกับนัด บทบาท จียอน ทางช่อง 9 ก่อนบ่ายโชว์ทางช่อง 3 วุ่นนักรักข้ามตึก บทบาทยุนอา ช่อง 9 ผลงานทางด้านละครโทรทัศน์ เมื่อพ.ศ. 2557 สงครามนางงาม รับบทเป็นเจสสิก้า ช่องวัน พ.ศ. 2559 เสน่หาข้ามเส้น รับบทเป็นเมลอน ช่องวัน พ.ศ. 2560 เล่ลับสลับร่าง รับบทเป็นจียอน ช่อง 3 ด้านซีรีส์ พ.ศ. 2559 หลอนเดอะซีรีส์ตอนถอดรหัสสัมผัสสยอง ช่อง 9 พ.ศ. 2560 แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย ตอนกลางใจใกล้แค่เอื้อม รับบทเป็นจียอน ช่อง 3 ผลงานทางด้านภาพยนตร์ พ.ศ. 2560 My Memory 1.44 พื้นที่รัก ด้านรายการโทรทัศน์ พ.ศ. 2559 ยุทธการสถานตับ ช่อง 3 อาหารดีอารมณ์ดีคู่กับพลตันทเสถียร อมรินทร์ทีวี ครัวฮาพาชิมคู่กับโจ๊กโซคู ช่อง 9 MCOT HD ส่วนรางวัลที่เธอได้รับปีพ.ศ. 2559 รางวัลดาราอินไซต์อวอร์ด รางวัลนักราชครั้งที่ 1 สาขาศิลปินตลกดาวรุ่งหญิงดีเด่นแห่งปี ก่อนจบคลิป อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้เมาท์มอยด้วยนะคะ